Disk Space, The Final Frontier. These are the continuing voyages of Wired for Sound Pro on a 2 gig mission to play Strange Sound.
ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ragnarok Online นะครับกับช่องตั้ม2329นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูตลาดนัดคลองถมกันหน่อยดีกว่านะครับไม่ได้นะทำรีวิวตลาดนัดมาตั้งนานนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆนะลืมกันแล้วหรือยังนะฮะนี่ฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยฮะร้านข้างล่างนะฮะนี่ฮะบวก8บวก7เนี่ยฮะหมวกบอสเนี่ยฮะเดี๋ยวเราคลิกเข้าไปดูหน่อยนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงฮะ
Yes.
ผลของการนะฮะสับรางหลอกคนคลิกเข้าไปนะฮะมีเท้าสปริงนะฮะ บวก8นะตั้งขายอยู่555นะฮะก็หวังว่าสักวันหนึ่งนะฮะร้านนี้คงจะขายหมดสักทีนะฮะ
Okay.
บวก7 เดย์นะฮะหมวกดูเองนะฮะเราเข้าไปดูนะฮะนี่ฮะแหวนนะเดโบของเรานั่นเองนะนี่ฮะ โอ้ขายอยู่100แล้วก็ไม่ค่อยจะแพงเท่าไหร่นะแล้วก็มีฮะโอลิเทพนะสีฟ้านี่ฮะใครที่สำหรับนักตีบวกนะต้องมีติดตัวไว้เลยฮะขายย่อมเยานะฮะ ขายแค่5 บาทนะฮะ ก็ว่างๆไปฮะใครว่างใครอยากตีบวกอะไรก็ไปซื้อกันเอาเองนะหรือว่าไม่อยากซื้อก็ใช้เงินในการแก้ปัญหาไปนะฮะ โอลินะฮะโอ้โหอันนี้รู้สึกจะเป็นยากันท่าต่างๆเลยนะครับนี่ฮะ ก็ขายอยู่ย่อมเยานะแล้วก็โหหมวก <laughs> บาโฟเรานี่รู้สึกว่าขายอยู่95นี่ก็ใส่เท่ๆหล่อๆได้สบายนะฮะ ร้านนี้จะเป็นพวกคอร์สแล้วนะฮะ คอร์สก็ใส่นะฮะสวยงามนะฮะตามภาพไปนะฮะใครชอบยังไงฮะหรือว่าใครชอบดีหน่อยก็ ต้องไปดึงในตู้แคสเอานะฮะของกากๆครับร้านนี้ฮะตั้งไว้ฮะแล้วมาแอบตั้งอยู่ข้างเสาแบบนี้ฮะ มี นะครับประดับนะแล้วก็แหวนน้ำแหวนไฟนะฮะใครที่จะเอาไป ใส่เพื่อเพิ่มนะฮะโอกาสไล่ skill ต่างๆเนี่ยก็ร้านนี้ก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะสำหรับคนนะฮะ แล้วก็ดูดาบฟ้านะฮะนี่ฮะแล้วก็มีดาบ3 4ด้วยนะฮะบวก9ให้เสร็จสับแล้วนะขายอยู่ที่444นะฮะก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะครับใครที่กำลังมองหานะฮะของนะฮะเอาไว้เล่นใน PVP ใน Guild War หรือว่าจะไปเก็บ monster ก็แล้วแต่นะฮะ เดี๋ยวต้องดูก่อนฮะต้องมีสักร้านหนึ่งที่เด็ดนะฮะนี่ฮะ Assassin เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า จะเป็นยังไงฮะนี่ก็เป็นของใส่เล่นอีกเหมือนกันนะฮะร้านนี้ไม้บอสนะ145ไม้นะไม้ละ5 บาทนะฮะ โอ้โหแล้วดูฮะขายอย่างนี้นี่น่าจะพอขายได้อยู่นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะที่กำลังจะหาของใส่นะ ATK บวก20นะฮะการ์ดด้วงนั่นเองนะฮะนี่ฮะโอ้โหแล้วดูฮะขายราคา99นี่ไม่รู้จะรวยไปถึงไหนนะฮะ นี่ฮะสปริงนะอินบวก3ออฟอินแล้วด้วยนะฮะนี่ฮะแล้วใส่กันแข็งแล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะการ์ดมาน้ำนะฮะ ขายอยู่100เท่านั้นเองฮะใครที่รวยๆก็ดึงได้นะครับ สบายๆเนาะตรงนี้เนาะ หูเลือดนะฮะนี่ฮะสีนะฮะสีชื่อนะฮะเบอร์4นะใครที่ชอบออกสีฟ้าๆม่วงๆเขียวๆก็เลือกดูได้ฮะ เดี๋ยวเราจะไม่เห็นร้านเด็ดนะฮะหมวกบาบงบาเล็กบาใหญ่นะฮะใครที่ชอบ ปีกสีฟ้านะฮะใครที่จะ ใส่ปีกสวยๆชอบสีอะไรก็ ทำตามสเปคเลยนะฮะโอ้โหแล้วดูว่าหมวกอันนี้สีออกขาวๆนะก็ออกสวยนะ ATK 3% นะฮะ แล้วดูครับโอ้โหมีนะครับประดับโซนิกโบนะแรงขึ้น 5% นะขายอยู่300นะฮะ ราคาบอกเลิกแล้วด้วยนะฮะขอโทษครับอันนี้คืออะไรฮะ หนูออกบวก10นะขายอยู่300นะฮะ ไม่ค่อยจะของเทพนะเดี๋ยวผมขอดูอาวุธ mission แรงๆสักอันหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นของทั่วๆไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราค่อยๆนะ ยาพวกกันธาตุกันต่างๆนะฮะสีชื่อนะฮะสีผิวสีชื่อนะฮะสัตว์เลี้ยงเรียกสัตว์เลี้ยงนะฮะของทั่วๆไปนะฮะใครที่ต้องการที่จะนี่อันนี้เป็นสีผิวนะออกดำๆหน่อยนะฮะใครชอบก็ หาซื้อได้นะฮะชอบเบอร์อะไรชอบสีอะไรนะฮะ นี่ฮะหมวกนะบาโฟออกสีออกเทาๆหน่อยฮะสวยๆอย่างนี้ฮะขายอยู่ ประมาณ 1,500 นะฮะก็ไม่ถือว่าจะแพงเท่าไหร่ครับนี่ฮะ มัฟวาโลวานะฮะขายอยู่300 700นี่ฮะ ใส่การ์ดให้เสร็จสับแล้วด้วยครับนี่ฮะวิปเปอร์นะวิปเปอร์บอสนะฮะ อันนี้ ATK บวก20นะฮะสบายๆอยู่แล้วครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะเพิ่มความแรงให้กับตัวเองนะฮะ ผมยังไม่เจออาวุธ mission นะฮะอันนี้ก็เป็นเสื้อสปริงนะอันนี้จะออฟเด็กนะขายแพงหน่อยนะฮะอันนี้ฮะเด็ก3นะฮะ ขายอยู่ 6,500 เนี่ยโห ถือว่าแพงสุดตีนเลยนะฮะเนี่ยคอสไฟใส่แล้วสวยๆอย่างนี้ฮะ ขายอยู่ 6,000 เหมือนกันนะฮะ เสื้อไทยดุนะฮะ ขายอยู่ 18,000 โอ้โห เอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะฮะของสวมใส่นะฮะ มีกากเลือดนิดหน่อยนะฮะ นี่ฮะปีกสีชมพูนะฮะโห จะออกแนวออกหวานๆเซ็กซี่ไปถึงไหนนะฮะ ยังไม่เจออาวุธ mission โดนๆนะฮะ จะเป็นของทั่วไปนะฮะอันนี้ฮะ แองทองแองสีแองลุงนะฮะ นี่ก็เป็นพวกยาพวกอะไรนะฮะของต่างๆนานาไปนะฮะสเปเฮระนะฮะ โอลิฮะลิกเทพนะฮะ โอ้เสื้อกันไฟออฟลักออฟเด็กโอ้โห MVP นะ costume นะฮะนี่ฮะโจมตีบอสแรงขึ้น 15% แล้วก็มีประดับบุ๊กเบอร์1นะฮะ ATK บวก 2% นะ ASPD บวกอีก 2% นะเนี่ย ใครที่ชอบใส่นะครับ costume ต่างๆ โซล่าก็ รู้สึกว่า 12,000 นี่ก็ราคาน่าจะปกตินะใครจะไป off ต่อก็ จัดไปนะฮะรู้สึกว่าวันนี้นะTuM 2329นะมาดูร้านนี่ยังไม่มีร้านไหนเด็ดนะฮะแล้วก็ ของขายทั่วๆไปฮะจะขายได้สักเท่าไหร่นะฮะนี่ครับเขาบอกว่าปีกกันคนนะฮะ ก็แน่นอนครับป้องกัน 1% นะโจมตีอีก 1% นะ all status บวก1นะฮะ การโจมไก่อีก2นะฮะตาใหม่นะขายอยู่ 2,000 นะฮะ ก็ใครชอบนะฮะ status บวก attack อะไรอย่างนี้ก็หาซื้อได้นะครับร้านอยู่แถวๆข้างล่างนะฮะ โอ้โหแล้วดูฮะ ร้านนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคฮะนี่ฮะปีกโปออฟเทพนะฮะ ก็มีปีกหลายแนวเลยนะใครชอบยังไงฮะนี่ฮะขาวดำอย่างนี้ก็สวยนะฮะ ออกแนวออก แนวแบบสีแบบดิเกนิดนึงแต่ก็โอเคนะบวกกับสีผิวไปด้วยบวกกับชื่อตัวละครที่มีแสงมีอะไรก็ แต่ปีกสีดำอันนี้สวยมากเลยนะขายอยู่ 14,999 ฮะราคาเท่ากันหมดเลยนะฮะนี่ฮะ ก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะฮะนี่ขายราคานะฮะไม่ถือว่าจะแพงเท่าไหร่แล้วนะฮะหมื่นกว่าๆนะฮะ อันนี้สีผิวสีดำนะฮะ สวยงามอลังการนะฮะ เดี๋ยวผมขอดูร้านทั่วๆไปนะฮะร้านทั่วๆไปก็จะมีแบบเดิมแล้วนะฮะ มัฟเดโบบวก9นะฮะอันนี้ก็ต้องใส่คู่กับรองเท้าเดโบด้วยนะฮะ เพื่อที่จะเพิ่มเลือดให้เยอะขึ้น ผมพลาดร้านไหนไปหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวขอเช็คดูอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ น่าจะไม่พลาดแล้วฮะนี่ฮะไปเปยอะไรก็ ขายราคานี้ก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่นะฮะ ใครที่ต้องการที่จะหาของมาสวมใส่ก็ลองพิจารณาดูนะฮะแล้วก็ลองตัดสินใจดูนะ หรือว่าจะรับกลางเมืองก็ได้นะฮะใครที่ต้องการที่จะหาของใส่นะฮะ ไปร่วมสนุกใน guild war หรือว่า PVP ของ mission ผมไม่เจอเลยนะสักร้านหนึ่งไม่มีใครขาย mission เลยนะฮะ ไม่รู้ว่าอาวุธขาดแคลนหรือเปล่านะฮะหรือว่า GM ทำอะไรหรือเปล่านะไม่มีคนขายอาวุธ mission เลยนะฮะ หรือว่าคนเขาจะเก็บไปเล่นอย่างเดียวผมก็ไม่รู้ว่านี่ฮะโอ้โหเจอแล้วอันนี้จะเป็นดาบ2มือนะฮะ สำหรับสายพวก Swordman Lord Knight อย่างเงี้ยฮะใส่ได้ฮะ ขายอยู่ 8,500 โอ้โหบวก 10 นะฮะ อันนี้คือบวกสูงสุดแล้วนะฮะของเซิร์ฟเวอร์นะ ก็ Claymore ครับ ถือว่าจัดเต็มนะนี่ฮะหลอดไนท์ฮะตีแรงๆนะฮะตีแรงๆโบแรงๆนะฮะ เนี่ยเพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพ 70% นะโบหัวทิ่มแน่เลยนะฮะอันนี้ฮะ ขอบอกว่าสุดตีแน่นอนนะแล้วเมื่ออัปเดตบวก 9 เนี่ยมีโอกาสไล่การโจมตีระยะประชิดอีกนะฮะ อันนี้ถือว่าคุณสมบัติเสริมขึ้นมาสำหรับคนที่ตีบวกฮะแต่อันนี้ฮะ ถือว่ามีแค่ 0.000.1% นะฮะเขาก็สามารถพิชิตได้นะฮะบวก 10 นะ อันนี้ใครเป็นเจ้าของร้านเนี่ยถือว่า โชคดีประมาณนึงนะฮะแต่อาจจะ ไม่ถูกใจสำหรับพวกอาชีพอื่นๆนะฮะแต่อาจจะถูกใจสำหรับอาชีพของหลอดไนท์นะฮะหลอดไนท์ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เล่นมันนะฮะสำหรับคลิปก่อนๆนะที่ตั้ม239ทำนะฮะก็ ยอดวิวก็หลักหมื่นขึ้นทั้งนั้นเลยนะฮะหลอดไนท์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าเล่นแล้วก็น่าสนุกนะฮะคนนิยมเล่นกันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ ก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะครับ 8,500 นะฮะ ชิวๆนะไม่แพงนะไม่ถึงหมื่นนะฮะ ก็นะฮะ วันนี้ก็ปิดท้ายด้วยดาบเคมออันนี้แล้วกันนะฮะสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะคิดถึงนะฮะว่า mission นะฮะ KWM เนี่ยหายไปไหนแล้วหรือเปล่านะฮะช่องตั้ม239ยังอยู่นะปิดท้ายเลยครับร้านนี้นะเคมอบวก 10นะฮะถือว่าจุกๆกันเลยนะฮะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับใน PVP ฮะส่วนวันนี้ฮะสวัสดีครับ